ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียว โกะโด โทคิโอะ เขียน อาคิรา รัตนาภิรัตน์ แปล บทนำ พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว ปัจจุบันโซเชียลมีเดียต่างๆ อย่าง LINE Facebook Instagram รวมถึงสมาร์ทโฟน ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้โปรแกรมเหล่านี้ ทำให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนตลอด จนขณะนี้ได้กลายเป็น ยุคแห่งการเชื่อมต่อถึงกันตลอดเวลา โซเชียลมีเดียกลายเป็นเครื่องมือเติมเต็มความต้องการที่มนุษย์ยอมรับอย่างเต็มใจ เด็กวัยรุ่นมักใส่ใจมากว่าคนอื่นจะมองตัวเองอย่างไร หลายคนลงทุนลงแรงตกแต่งภาพถ่ายเพียงเพื่อให้คนกดไลค์ ผมเชื่อว่าคนส่วนมากมีความคิดในทางลบต่อคำว่า คนเดียว หรือ ลำพัง คนญี่ปุ่นเองก็ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงหรือผูกพันกับผู้คน และมองว่าการอยู่คนเดียวเป็นเรื่องไม่ดี ผมเชื่อว่าคนที่มีความเห็นค้านหรือปฏิเสธคำพูดที่ว่ามนุษย์ใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้ คงมีไม่มาก เวลาที่เด็กกลับจากโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยที่เพิ่งเข้าเรียนวันแรก คำแรกที่พ่อแม่มักถามคือ ได้เพื่อนใหม่บ้างไหม เป็นการเน้นย้ำทัศนคติที่ว่า คนที่มีเพื่อนหรือคนอยู่ด้วยน้อย หรือเรียกง่ายๆว่า คนโดดเดี่ยว คือ คนที่ขาดคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์เลยทีเดียว รายการโทรทัศน์หรือนิตยสารรายสัปดาห์ ก็ชอบใช้คำเศร้าๆว่า ตายอย่างโดดเดี่ยวอยู่บ่อยๆ สิ่งนี้ตอกย้ำว่ามีคนมากมายมองความโดดเดี่ยวเป็นเรื่องในแง่ลบ ด้วยเหตุนี้ คนส่วนมากจึงพยายามหนีห่างจากการทำอะไรคนเดียว และพยายามไม่ให้ใครเห็นหรือรู้เวลาที่เราอยู่ตัวคนเดียว แต่แท้จริงแล้ว การทำอะไรคนเดียวไม่ใช่เรื่องเลวร้ายเลย เราเชื่อไปเองต่างหากว่ามันเลวร้าย Lunchmate Syndrome หรืออาการเครียดอย่างรุนแรงเมื่อไม่มีเพื่อนกินมื้อกลางวันด้วย จนถึงขั้นไปทำงานหรือโรงเรียนไม่ได้ หรือการไปซ่อนตัวกินข้าวคนเดียวในห้องน้ำที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน คือตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าคนเรากำลังกลัวอย่างหนักว่า ถ้ามีใครเห็นเราอยู่คนเดียว เขาจะมองว่าหมอนั่นไม่มีเพื่อนเลย น่าสมเพชจัง การมีความเชื่อเช่นนี้จะทำให้เราฝืนคบกับคนที่เข้ากับเราไม่ได้ หรือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนที่เข้ากับเราไม่ได้ เพียงเพราะไม่อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากถูกมองว่าน่าสมเพช แต่การกระทำเช่นนี้ทำให้เราไม่อาจเปิดเผยความเป็นตัวเอง และต้องใช้ชีวิตอย่างฝืนทน เพื่อให้กลมกลืนไปกับคนรอบข้าง จนนำไปสู่ปัญหาทางจิตใจ คนจำนวนไม่น้อยเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลไปเลย แต่ก็หาทางออกไม่ได้ พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว คือความสามารถและทักษะที่ฝึกฝนได้ ด้วยสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เราจึงจำเป็นต้องมีพลังของการกล้าทำอะไรคนเดียวไว้ พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียวที่พูดถึงในหนังสือเล่มนี้ ไม่ได้หมายถึงการปิดตัวเอง เลี่ยงการสุงสิงกับใคร หรือชื่นชอบที่จะอยู่อย่างลำพัง พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว คือการใช้ชีวิตท่ามกลางความสัมพันธ์กับผู้คนในสังคม โดยที่ยังตั้งมั่นในความคิดของตัวเอง และรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ หากทำเช่นนี้ได้ เราจะรู้สึกสนุก ไม่ว่าจะอยู่กับผู้อื่น หรืออยู่คนเดียว แม้เวลาที่ต้องอยู่โดยลำพัง ก็จะไม่รู้สึกเหงา การจะเกิดความรู้สึกที่ดีเช่นนี้ได้ เราต้องอาศัยการพูดคุยกับตัวเอง หรือที่เรียกว่าการสะท้อนตัวตน self reflection จนเป็นนิสัย การสะท้อนตัวตนคือกระบวนการเรียนรู้ขั้นสูงที่ต้องอาศัยการรับรู้และยอมรับค่านิยมของตัวเอง ใช้มันเป็นพื้นฐานในการย้อนมองประสบการณ์ตัวเอง แล้ววิเคราะห์เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีความคิดหรือพฤติกรรมของตัวเองให้ถูกต้องและพัฒนาตัวเองยิ่งยิ่งขึ้นไป แอนโทนี สตรอ จิตแพทย์และนักจิตวิทยาเคยกล่าวไว้ว่า ความสามารถที่จะอยู่ได้เพียงลำพัง จะนำไปสู่การค้นพบตัวเองและรู้จักตัวเอง ทำให้เรารู้จักความต้องการ ความรู้สึก และตัวตนที่แท้จริง ซึ่งอยู่ลึกลงไปข้างใน การได้ใช้เวลาโดยลำพัง ช่วยให้เราเข้าใจจิตใจที่แท้จริงของตัวเอง และสิ่งนี้จะแสดงออกมาในวิธีการใช้ชีวิตของเราด้วย การทำเช่นนี้ถือเป็นการฝึกฝนจิตใจของตัวเอง เหมือนกับการที่ AI พัฒนาตัวเองด้วยวิธีเรียนรู้เชิงลึก Deep Learning การสะท้อนตัวตนเมื่ออยู่โดยลำพัง จึงเรียกได้ว่าเป็นการเรียนรู้ตัวเองเชิงลึก หรือ Self Deep Learning ที่ช่วยให้เราพัฒนาจิตใจของเราได้ด้วยตัวเอง พลังของการกล้าทำอะไรคนเดียว คือการที่เราเข้มแข็งในความสันโดษ การหันหน้าเข้าหาตัวเอง และใช้เวลากับตัวเอง จะช่วยให้เราทำสิ่งต่างๆได้ตรงตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งผมจะอธิบายรายละเอียดอีกที ถ้าเราเข้าใจและยอมรับตัวเองได้ ความรู้สึกคับแค้นที่ว่าไม่มีใครเข้าใจ หรือไม่มีใครเห็นคุณค่าจะไม่เกิดขึ้น หากเราลงมือทำอะไรสักอย่างโดยทุ่มเทสุดแรง ไม่ว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจหรือไม่ เราก็จะยอมรับอย่างยินดีว่าเราได้พยายามแล้ว ความกังวลในใจก็จะหายไป ความคิดที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบตัวก็จะเปลี่ยนไป ทำให้เราเป็นสุขมากขึ้น การใช้เวลากับตัวเองคือสิ่งจำเป็นที่จะทำให้เรามีจิตใจเข้มแข็งได้เช่นนี้ ด้วยเหตุนี้ต่อให้ต้องอยู่คนเดียว เราจะมั่นใจว่าเราอยู่ได้ หรือหากต้องโดดเดี่ยวเพราะถูกเกลียด ก็ไม่รู้สึกกังวล ความเข้มแข็งที่ทำให้เราคิดได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเรา คือการใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวเราเอง อาจเรียกว่าความสุขปลั่งของการเป็นผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้ สรุปว่าการกล้าทำอะไรคนเดียวที่พูดถึงในหนังสือเล่มนี้ ไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยงความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือการใช้ชีวิตอย่างอ้างว้างโดยไม่มีใครใส่ใจ แต่หมายถึงความสันโดษที่จะเดินบนเส้นทางที่ตัวเองเชื่อมั่น โดยลำแข้งของตัวเอง เวลาอยู่กับทุกคนก็สนุก เวลาอยู่คนเดียวก็สนุกเช่นกัน ไม่ว่าแบบไหนเราก็ยังสนุกได้ หากเราไม่กลัวที่จะอยู่คนเดียว เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนทนกับความสัมพันธ์ที่บังคับให้เราต้องเปลี่ยนตัวเองเข้าหาคนอื่น และมีชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองได้ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้นำเสนอความโดดเดี่ยวในแง่ลบ แต่เป็นความโดดเดี่ยวในแง่บวก ซึ่งเป็นประสบการณ์สำคัญที่ช่วยให้คนเรามีจิตใจที่สุขปลั่ง นอกจากนี้ยังแนะนำวิธีที่จะทำให้คุณใช้ความโดดเดี่ยวเป็น และเกิดการพัฒนาทางจิตใจต่อไป หากหนังสือเล่มนี้ช่วยให้คนที่คิดว่าการอยู่คนเดียวคือความเหงา ทุกข์ทนทรมาน รู้สึกได้ว่าแท้จริงแล้วมันคือสิ่งที่วิเศษมาก ในฐานะผู้เขียน ผมจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตุลาคม ค.ศ. 2017 ผู้เขียน โกโด โทคิโอะ บทที่ 1 การสะท้อนตัวตน เลิกกลัวการทำอะไรคนเดียว คนที่เลิกไม่ได้ ไม่ได้ขัดเกลาเอกลักษณ์ของตัวเอง คนที่เลิกได้ ได้ขัดเกลาเอกลักษณ์ของตัวเอง และมีเสน่ห์มากขึ้น รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง คนที่กลัวการอยู่คนเดียว มักไม่รู้จักตัวเองดี เพราะการอยู่หรือติดต่อพูดคุยกับใครสักคนตลอดเวลา ทำให้เราไม่มีเวลาสะท้อนตัวตนของตัวเอง ยกตัวอย่างนักศึกษาจบใหม่ที่กำลังหางานทำ บางคนไม่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร อยากทำอะไร เพราะมองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง คนที่ไม่คุ้นเคยกับการพูดคุยกับตัวเอง มักรู้สึกสับสนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง หรือที่เรียกว่าการวิเคราะห์ตัวตน คนที่พูดว่าไม่มีความหวังในอนาคตก็เช่นกัน เพราะไม่รู้ว่าตัวเองถนัดหรือไม่ถนัดอะไร จึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี และถูกความกังวลหรือความสิ้นหวังเข้าครอบงำ แต่การสะท้อนตัวตนโดยลำพังจะทำให้เรารู้จักตัวตนที่แท้จริง รวมไปถึงข้อดีและข้อเสียของตัวเองด้วย ยิ่งเรารู้จักตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมองเห็นเส้นทางในการใช้ชีวิตได้ชัดเจน สิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อไลฟ์สไตล์ในทุกด้าน เช่น การเลือกงาน ความสัมพันธ์กับผู้คน การใช้เงิน และยังเป็นวิธีนำพาความสุขมาให้เราด้วย หากเราใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง ตัวตนของเราจะได้รับการขัดเกลามากขึ้น ทำให้เรามีความมั่นใจ และเชื่อมั่นที่จะเป็นตัวของตัวเองเช่นนี้ต่อไป มักซิม กอร์กี้ นักเขียนชาวรัสเซียเคยกล่าวว่า ความเป็นอัจฉริยะคือการเชื่อมั่นในตัวตนและความสามารถของตัวเอง พูดอีกอย่างว่า หากเราเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เราจะให้ความสำคัญและพัฒนาความสามารถนั้นได้มากขึ้นเรื่อยๆ หากเราใช้ชีวิตโดยขัดเกลาความสามารถและความเป็นตัวของตัวเองได้ เราจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเลย ในขณะเดียวกัน เมื่อเรามีความเชื่อมั่นแล้ว ต่อให้คนอื่นมีทัศนคติหรือปฏิกิริยาต่อเราในแง่ลบ เราก็เลือกได้ด้วยตัวเองว่าจะยอมรับ เพราะมันคือตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือเลือกที่จะฟังแล้วก็ปล่อยผ่านไป ต่อให้เราหันมองตัวเองแล้วยอมรับว่าเขาอาจพูดถูก เราจะยอมรับและพิจารณาได้เองว่า แต่ก็ไม่เห็นเป็นไร หรือถ้าอย่างนั้นคราวหน้าเราทำแบบนี้ดีกว่า ด้วยเหตุนี้เราจะไม่ปฏิเสธหรือเกลียดตัวเอง แต่จะยอมรับในความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เช่น ต่อให้เราคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอ เราจะยอมรับได้ว่า แบบนี้ก็ไม่เป็นไร เป็นมนุษย์ที่อ่อนแอแบบนี้ต่อไปก็ได้ เพราะถึงจะอ่อนแอ แต่เราก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ ต่อให้เราไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ กล้าที่จะเปิดเผยตัวตน เรายังต้องเปิดเผยตัวตนที่อ่อนแอนั้นออกไป ไม่จำเป็นต้องพยายามเติมแต่ง หรือฝืนทำตัวให้โดดเด่น แต่จงแสดงตัวตนที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ออกไปว่า ฉันอาจเป็นคนอ่อนแอ แต่มันก็คือตัวตนของฉัน หากเรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนเช่นนี้ และแสดงตัวตนนั้นออกไปเรื่อยๆ ต่อให้เป็นคนอ่อนแอ เราจะไม่รู้สึกกังวลกับมันอีกต่อไป ยิ่งเปิดเผยตัวตนออกไปเท่าไร เราจะยิ่งคุ้นชินกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไม่ต้องพยายามเติมแต่ง หรือกังวลกับสายตาของคนรอบข้างมากเกินไปอีกต่อไป นั่นหมายความว่าเราจะหลุดจากกรอบความคิดว่าฉันต้องเป็นคนดี หรือฉันต้องเก็บกดตัวเอง แล้วทำตัวให้กลมกลืนกับคนรอบข้าง ในทางกลับกัน หากเราเอาแต่กังวลถึงข้อเสียของตัวเอง เราจะรู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา สิ่งสำคัญคือ อนาคตนับจากนี้ เราต้องเริ่มต้นจากตัวเราในเวลานี้ จึงจะคิดได้ว่าควรทำอะไรต่อ จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หากเอาแต่ปฏิเสธตัวเอง เราจะไม่สามารถก้าวเดินไปข้างหน้า อย่างไรก็ตาม การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ได้หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องพัฒนาตัวเอง หรือต้องจำทนกับสถานการณ์ไม่น่าพอใจที่เป็นอยู่ และไม่ได้หมายถึงการดื้อด้านไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลย แต่มันคือการไม่ปฏิเสธตัวเองจากอดีตจนถึงปัจจุบัน การสนุกกับการอยู่คนเดียวคือการเป็นตัวของตัวเองและใช้ชีวิตให้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่มีใครทดแทนใครได้ ตัวเราคือหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีวันซ้ำกับใคร แต่คนที่ไม่สนุกที่ต้องอยู่คนเดียว หรือคนที่กลัวความโดดเดี่ยว คือคนที่พยายามเก็บกดความเป็นตัวเอง และทำตัวกลมกลืนกับคนรอบข้าง เพื่อไม่ให้ถูกเกลียด หรือกลายเป็นคนนอกคอก คนที่เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก จะพัฒนาคุณลักษณะแบบพึ่งพาตัวเองไม่ได้ และไม่ได้ขัดเกลาความเป็นตัวของตัวเอง การพยายามเลี่ยงที่จะอยู่กับตัวเองตามลำพัง เป็นเพียงการหลอกตัวเอง และทำให้เราเชื่อมั่นในความโดดเด่นเฉพาะตัวว่า ฉันเป็นคนแบบนี้ ตัวตนของฉันเป็นแบบนี้ได้ยาก คนที่คิดว่าความโดดเดี่ยวคือความเหงา มักจะวิตกกังวลง่าย อารมณ์ไม่มั่นคง สิ่งนี้เกิดจากการที่เราไม่มีอัตลักษณ์ สภาพจิตใจจึงไม่มีความสุขปลั่ง แต่ถ้าเรามีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน อารมณ์จะมั่นคง เราจะไม่รู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองคือความเหงา กลับคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยซ้ำ นอกจากนี้ เวลาที่คนเรารู้สึกโดดเดี่ยว คือเวลาที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของเรา ไม่มีใครยอมรับความคิดของเรา ถูกกีดกันหรือเพิกเฉยจากคนรอบข้าง หากให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเป็นหลัก แล้วพยายามทำตัวกลมกลืนกับคนอื่น โดยกดตัวตนของตัวเองไว้ เราอาจไม่ค่อยเจอการปะทะหรือความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล แต่นั่นไม่ใช่การใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกที่แท้จริง ท้ายที่สุดแล้ว เราจะรู้สึกเหมือนไม่มีใครยอมรับในตัวเรา พูดง่ายๆว่า ยิ่งเราพยายามเก็บกดตัวตน และทำตัวกลมกลืนกับคนอื่น เพื่อเลี่ยงการอยู่กับตัวเองเท่าไร เราจะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวได้ง่าย แม้จะมีคนอยู่รอบข้าง ในทางกลับกัน หากเราสื่อความรู้สึกที่แท้จริงออกไป ยึดมั่นในความคิดและพยายามแสดงความสามารถของตัวเอง บางครั้งเราอาจสวนทางกับคนอื่น หรือมีบางคนปลีกตัวห่างจากเราบ้าง แต่ต่อให้รู้ว่ามีคนเกลียดเรา การทำในสิ่งที่ตนอยากทำอย่างเต็มที่ ถือเป็นการให้ความสำคัญกับชีวิตของตัวเอง หากเราแสดงตัวตนที่แท้จริงออกไป ผู้คนจะสัมผัสถึงเสน่ห์ของเราได้มากขึ้น
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ